ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับสำหรับฮั่งเส็งเมื่อเช้านี้ไม่มานะครับ ถามว่าเจ็บใจไหมเจ็บใจมากครับ เพราะอีกข้างนึงที่จะเลือกก็คือ สี่ กับ แปด แปด กับ สี่ เนี่ย อ่า บ่ายเนี้ยผมคิดว่าน่าจะวน น่าจะวนตัวปิดเช้า ไอ้สี่แปดแปดสี่เนี่ยโอกาสมีมานะครับ โอกาสมีมาเป็นไม่ได้ เปิดบ่าย สองศูนย์เก้าหนึ่งสาม นะครับ เปิดลักษณะเดียวกับตัวเปิดเช้า เปิดลักษณะนี้เมื่อเช้านะครับ ปิดท้ายสี่ ท้ายแปดใช่ไหมครับ แต่ยังลั้นต่อครับ ไอ้สี่แปดแปดสี่เนี่ย ผมก็ชอบแต่ผมจะเอามาเป็นตัววิน ผมชอบ เก้าสามสามเก้า มากกว่านะครับ ผมก็มารวมร่างกัน จะได้สามคู่ครับได้สามคู่ จะเป็นเบิ้ล จะเป็นชุดเช้าแทบทั้งหมดเลย <laughs> จะเป็นชุดเช้าแทบทั้งหมดเลย แต่จะมีเปลี่ยนบ้างครับ บ่ายนี้ในสุด เก้า ครับ เก้าเก้าสองสาม แปดเก้าสามสาม สี่เก้าเจ็ดสาม แล้วก็ห้าสี่ครับ แล้วก็ห้าสี่ ร้อยมาสี่ครับ สามตัวครับ สี่สี่เก้า สี่เก้าเก้า สี่แปดเก้า สี่ห้าสี่ สี่ห้าห้า สี่สองสาม สี่สี่สาม สี่สามสาม แล้วก็สี่เจ็ดสามครับ ก็เดี๋ยวเจออีกที สามรัดแล้วก็ดาวโจรครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สำหรับฮั่งเส็งเจออีกทีวันจันทร์ครับผม